Big O หนึ่ง ภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า constant complexity หรือ constant time ก็ได้ครับ ก็คือดีที่สุด มันเป็นค่าคงที่เนาะ รันครั้งเดียวจบรู้เรื่อง เป็น excellent algorithm ที่ดีที่สุด ไม่ว่า input จะมีขนาด หนึ่ง หนึ่งพัน หรือ หนึ่ง ล้านขึ้นไปหรือเท่าไหร่ก็ตาม ระยะเวลาที่ใช้ในการประมวลผลก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าเท่ากับ หนึ่ง เสมอ ตัวอย่างเช่น โปรแกรมแรกครับ อาจารย์ต้องการ print first element จาก list รายการทั้งหมด index ศูนย์ get first นะครับ return ตัว data ขึ้นมาตำแหน่งที่ศูนย์ของ array เนาะสามออกมาเนี้ยจบเลย ความหมายลักษณะเนี้ยที่รันแค่หนึ่งครั้งนะครับ ก็คืออันเนี้ยเราเรียก Big O หนึ่ง หรืออาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากได้ตำแหน่งที่สามอาจารย์กดรันหนึ่งครั้ง อันเนี้ยอัลกอริทึมที่เป็น Big O หนึ่งมองภาพออกปะแม้ว่าอาจารย์จะเพิ่มตัวเนี้ยครับ เพิ่มไปมหาศาลเท่าไหร่ก็แล้วแต่ มองภาพออกปะเพิ่มไปอะไรก็แล้วแต่เพิ่มไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะมีกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว อาจารย์ต้องการหาเลขเหล่านี้ อาจารย์กดรัน ผลลัพธ์ Big O หนึ่งครั้งเดียวจบ มองภาพออกปะอัลกอริทึมเนี้ยเราเรียก Big O หนึ่งเป็นอัลกอริทึมที่ใช้พลังในการรันที่เร็วที่สุดเนาะก็คือ Big O หนึ่งนะครับโอเค แม้ว่าเราจะเปลี่ยนนะครับ ไปเป็น Index อะไรก็แล้วแต่ ก็คืออยู่ใน gap ของการทำงานแบบ Big O หนึ่งนะครับ อันนี้คือประมวลผลได้เร็วมากเนาะแต่ความสำคัญ Big O อ่ะจะขึ้นอยู่กับโจทย์ของเราครับว่าอัลกอริทึมของเราเป็นแบบไหน ถ้าอัลกอริทึมที่มีความซับซ้อนเยอะๆเนาะเราก็พยายามจัดระบบของเราที่ทำยังไงก็ได้ หา solution ยังไงได้ ให้มันอยู่ใน Big O หนึ่งก็ได้ หรือ Big O ที่ที่ลงมาคือที่เป็น log n หรือ Big O n อะไรเงี้ยที่พยายามอยู่ในธีมประมาณเนี้ย สิ่งที่ยากเลยเนาะอัลกอริทึมสร้างอัลกอริทึมเนี้ยนะครับ ให้มันตกตกอยู่ในการทำงานแบบนี้ให้ได้ก่อน เข้าใจไหมถ้ามันคิดไม่ออกแล้วไปโค้ดถึกมันเป็น n fact ไปเลย อะไรเงี้ย ถ้าข้อมูลไม่เยอะเนี่ย โอเคไม่เป็นไร แต่ข้อมูลเยอะครับ มันจะมีผลละกับการวัดประสิทธิภาพ ของตัวที่เป็น Big O หนึ่งเป็น constant เนาะค่าคงที่ โจทย์ข้อที่สองอาจารย์ต้องการค้นหานะครับ square คือเลขยกกำลังสองยกกำลังสองของตัวค่าตำแหน่งที่ต้องการ อันนี้อาจารย์ต้องการค่าลำดับที่สองลำดับที่สองตรงนี้ อาจารย์ก็จะเป็น item หนึ่งเนาะดึงค่า index ตำแหน่งที่สองขึ้นมา หาค่าเลขยกกำลังอาจารย์กด run ก็คือสี่ยกกำลังสองก็คือสิบหกใช้แค่ครั้งเดียวธีมธีมการเขียน programming แบบนี้ที่เป็นอัลกอริทึมเนี้ยเราเรียกว่า Big O หนึ่ง ถ้าอยู่ในธีมที่แบบว่าเข้าคุกวงในแล้วปุ๊บเจอขึ้นมาเลยโดยครั้งเดียวเท่านั้นไม่ต้องไป searching อะไรเลยเนี่ย อันเนี้ย Big O หนึ่งเคลียร์เนาะ Big O หนึ่งนะครับ เราก็จะไปตรงไหนก็ได้เนาะจะไปเลขอื่น เช่นตำแหน่งเลข third เนาะ third item ก็กด run นะครับ ก็จะเป็นค่าของ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม คือ แปดกำลังสองเนาะมีค่าเท่ากับ หกสิบสี่ นะครับ แล้วก็ run ไปเรื่อยๆ ในนี้โจทย์อาจารย์เอาแค่ตัวของ item คือ second item เนาะก็คือตัวที่เป็นตำแหน่งที่สองทำการยกกำลังให้หน่อย ผลลัพธ์ก็เลยได้ออกมาเป็นเป็น สิบหก เนาะสี่ยกกำลังสองได้ สิบหก กรณีนี้ครับ โจทย์ข้อนี้ โจทย์ข้อนี้เป็นการเช็คหาเลขคู่เลขคี่ครับ อาจารย์สร้างฟังก์ชันชื่อว่า even or odd odd เนาะแล้วก็ทำการ if if else เนาะทำการ mod สอง mod สอง mod mod คือเอาเศษเนาะเรารู้อยู่แล้วว่าเลขคู่อ่ะ mod ยังไงก็ศูนย์ตลอดกาลมองว่าออกป่ะก็ให้ return คำว่า even even เนาะ even ออกมา อื่นๆที่ไม่ได้ mod ที่ไม่ได้ลงท้ายศูนย์ก็จะลงท้ายด้วยหนึ่งก็คือ odd หรือลงท้ายอะไรที่ไม่ใช่ศูนย์น่ะก็ odd หมดก็คือรู้แล้วมันคือเลขคี่พออาจารย์เขียนโปรแกรมและอาจารย์ลอง run สมมติว่าอาจารย์ run เฉพาะอยากเช็คว่าเลขแปดเนี่ยเป็นเลขคู่เลขคี่ even เนาะก็เป็นเลขคู่ อาจารย์ run ต่อมาเก้าเป็นเลขคู่เลขคี่ก็ออกมาเป็น odd ก็คือเลขคี่อันเนี้ย run ครั้งเดียวเราจินตนาการว่าสมองเราเวลาคิดเนาะโจทย์เนี้ยใช้ในการทำงานเนาะมัน run ผลแค่ครั้งเดียวแล้วรู้เลย เพราะว่ามีเงื่อนไขที่บอกว่าคู่หรือคี่ใช่ป่ะมันใช้ความคิดนั้นแล้วผลออกธีมการเขียนโค้ดแบบนี้ที่เป็นอัลกอริทึมเนี้ย Big O หนึ่งธีมจะอยู่แบบนี้ Big O หนึ่ง Big O หนึ่งมันจะมีหลายอัลกอริทึมเยอะมากๆเลยครับ ที่ใช้ของ Big O หนึ่งที่มัน fix ไปแล้ว แต่ถ้าโจทย์ของเราลองคิดดูหน่อยครับว่าเราจะสามารถสร้างอัลกอริทึมที่มันอยู่ในค่าวัดผลที่เป็น Big O หนึ่งได้ไหม ถ้าเราสามารถทำ Big O หนึ่งได้ มันจะช่วยเราได้มหาศาลเลยครับ แม้ว่า Input จะมหาศาลเท่าไหร่ มัน run ครั้งเดียวตอบโจทย์ เข้าใจปะแต่มันอยู่ที่บุคลิกของโจทย์ของเราก่อนนะ แล้วเราสามารถสร้างพฤติกรรมในการสร้าง story ของอัลกอริทึมเราคิดได้ ถ้ามันตอบแค่ run ครั้งเดียวแล้วได้เลยเนี่ย สุดยอด เข้าใจใช่ปะมันอยู่ที่โจทย์ของเราด้วย แต่โจทย์เราใช้สมองคิดมหาศาลแล้วปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ได้ ก็ลองขยับมาที่ Big O ที่ถัดมาก็ได้